เบิ่งละครจบๆเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายก่อนจ้า มาหดต้นไม้ต้นไร บำรุงเข้าไปจ้าให้เขาออกหมากออกผลเนาะค่ะ ค่ะลูกง่ายใหญ่เลยจ้าบ่มีเม็ดเด้อค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อย่าทิ้งกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าน้ำซอกเขาค่ะ เอามาหดต้นไม้ต้นไหลจ้าพี่น้องจ้า <laughs> อย่าไปรบกวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อย่าไปรบกวนเพิ่นเพิ่นกำลังพักผ่อนค่ะ <laughs> แบบง่ายๆเนาะค่ะ อ่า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  พอได้เจ็บกินอยู่จ้าพี่น้องจ้า นี่ของรับส้ม ต้นมะนาวค่ะเสาร์นี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ๆน้องๆจ้าที่เขามารับชม มาเบิ่งคิงจอหน่วยค่ะ หน่วยกะตะปุตีปิงามกระดอเด้อค่ะ มะนาวไร้เม็ดเด้อจ้าพี่น้องจ้า อ่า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  พอได้เจ็บกินอยู่จ้าพี่น้องจ้า นี่ของรับส้ม ต้นมะนาวค่ะเสาร์นี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ๆน้องๆจ้าที่เขามารับชม มาเบิ่งคิงรับส้ม ต้นมะนาวค่ะเสาร์นี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ๆน้องๆจ้าที่เขามารับชม มาเบิ่งคิงจอหน่วยค่ะ หน่วยกะตะปุตีปิงามกระดอเด้อค่ะ มะนาวไร้เม็ดเด้อจ้าพี่น้องจ้า งามคงจะโอเคกว่านี้ค่ะ พี่น้องจ๋า เสียงกล้าอารับส้ม ต้นมะนาวค่ะเสาร์นี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ๆน้องๆจ้าที่เขามารับชม มาเบิ่งคลิปไม่มีเมล็ด มีแต่ลูกค่ะ ดอกกำลังออกเลยจ้านี่จ้าพี่น้องจ้า นี่เลยจ้าพี่น้องจ้า ลูกหนึ่งเกือบท่อกำปั้นพุ่นเด้อค่ะพี่น้องจ้า ป้าพี่ๆน้องๆเบิ่งละครจบๆเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายก่อนจ้า เสียดายเนาะค่ะเนาะเขามีประโยชน์ จ้าพี่น้องจ้าแนมเห็นยังบ่ค่ะพี่น้องจ้าแนมเห็นยังบ่พี่น้องจ้า ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อย่าทิ้งกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าน้ำซอกเขาค่ะ เอามาหดต้นไม้ต้นไหลจ้าพี่น้องจ้า รับส้ม ต้นมะนาวค่ะเสาร์นี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ๆน้องๆจ้าที่เขามารับชม มาเบิ่งคลิปมาหดต้นไม้ต้นไหล บำรุงเข้าไปจ้าให้เขาออกหมากออกผลเนาะค่ะ นี่คือตัวอะไรจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดตาแมบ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 นี่นั่นจ้า มาหดต้นไม้ต้นไร บำรุงเข้าไปจ้าให้เขาออกหมากออกผลเนาะค่ะ สวยงามให้เขาจับดอกจับหมากจับผลเนาะค่ะ ใส่ผักใส่ฝักบัวหดหดหดให้ทั่วก็ได้เด้อจ้านี่คือว่าบ่ใส่เนาะค่ะหดค่ะลูกใหญ่ใหญ่เลยจ้าบ่มีเม็ดเด้อค่ะ ของรับส้ม ต้นมะนาวค่ะเสาร์นี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ๆน้องๆจ้าที่เขามารับชม มาเบิ่งคลิปค่ะลูกใหญ่ใหญ่เลยจ้าบ่มีเม็ดเด้อค่ะ น้ำคงจะโอเคกว่านี้ค่ะ พี่น้องจ๋า เสียงกล้าอาค่ะลูกใหญ่ใหญ่เลยจ้าบ่มีเม็ดเด้อค่ะ หดพริกกระดกดีเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ค่ะสำนีละจ้า กระถิงกระหดพริกกระดกดีเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ค่ะสำนีละจ้า กระถิงกระ นี่คือมะนาวมะนาวนะคะพี่น้องจ้ากำลังจับหน่วยนะคะ มีประโยชน์มีประโยชน์มากเด้อจ้าพี่น้องจ้า มีประโยชน์เนาะค่ะหดต้นไม้เห็ดไถซุปไม่มีเมล็ด มีแต่ลูกค่ะ ดอกกำลังออกเลยจ้านี่จ้าพี่น้องจ้า สวยงามให้เขาจับดอกจับหมากจับผลเนาะค่ะ ใส่ผักใส่ฝักบัวหดหดหดให้ทั่วก็ได้เด้อจ้านี่คือว่าบ่ใส่เนาะค่ะหดประโยชน์มีประโยชน์มากเด้อจ้าพี่น้องจ้า มีประโยชน์เนาะค่ะหดต้นไม้เห็ดไถซุป นี่คือตัวอะไรจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดตาแมบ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 นี่นั่นจ้า ตั้งจอหน่วยค่ะ หน่วยกระตะปุตีปิงามกระดอเด้อค่ะ มะนาวไร้เม็ดเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าจ้าพี่น้องจ้า นี่คือน้ำเศร้าเขาเด้อจ้าพี่น้องจ้าหลังจากหุงข้าว ลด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 ไปจ้าดีกว่าทิ้งเนาะค่ะพี่น้องจ้าดีกว่าทิ้ง ค่ะลูกง่ายใหญ่เลยจ้าบ่มีเม็ดเด้อค่ะ หดพริกกระดกดีเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ค่ะสำนีละจ้า ถ้าทิ้งก็ ปล่อยธรรมชาติธรรมชาติเนาะค่ะบ่ใครเป็นดูแลรักษาปานใดดอกจ้า ปล่อยธรรมชาติปล่อยเพิ่นเกิดเอง แต่ดูแลรักษาใส่ปุ๋ยดีๆงามค่ะลูกนี่ก็คือว่าใหญ่แล้วจ้าใหญ่สุดแล้วค่ะ ลูกยังใหญ่ ไม่มีเมล็ด มีแต่ลูกค่ะ ดอกกำลังออกเลยจ้านี่จ้าพี่น้องจ้า งามคงจะโอเคกว่านี้ค่ะ พี่น้องจ๋า เสียงกล้า อาไม่มีเมล็ด มีแต่ลูกค่ะ ดอกกำลังออกเลยจ้านี่จ้าพี่น้องจ๋า มีประโยชน์มีประโยชน์มากเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มีประโยชน์เนาะค่ะหดต้นไม้เฮ็ดให้สู้งามคงจะโอเคกว่านี้ค่ะ พี่น้องจ๋า เสียงกล้า อา นี่คือตัวอะไรจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดตาแมบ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 นี่นั่นจ้า <laughs> งามคงจะโอเคกว่านี้ค่ะ พี่น้องจ๋า เสียงกล้า อามีประโยชน์มีประโยชน์มากเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มีประโยชน์เนาะค่ะหดต้นไม้เฮ็ดให้สู้ประโยชน์มีประโยชน์มากเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มีประโยชน์เนาะค่ะหดต้นไม้เฮ็ดให้สู้หดต้นไม้ต้นไร บำรุงเข้าไปจ้าให้เขาออกหมากออกผลเนาะค่ะ ตั้งจอหน่วยค่ะ หน่วยกะตะปุตีปิงามกระดอเด้อค่ะ มะนาวไร้เม็ดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ตั้งจอหน่วยค่ะ หน่วยกะตะปุตีปิงามกระดอเด้อค่ะ มะนาวไร้เม็ดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาหดต้นไม้ต้นไร บำรุงเข้าไปจ้าให้เขาออกหมากออกผลเนาะค่ะ มาหดต้นไม้ต้นไร บำรุงเข้าไปจ้าให้เขาออกหมากออกผลเนาะค่ะ ไม่มีเมล็ด มีแต่ลูกค่ะ ดอกกำลังออกเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อย่าทิ้งกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าน้ำซอกเขาค่ะ เอามาหดต้นไม้ต้นไหลจ้าพี่น้องจ้า <laughs> อย่าไปรบกวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อย่าไปรบกวนเพิ่น เพิ่นกำลังพักผ่อนค่ะ <laughs> ค่ะ ลูกง่ายใหญ่เลยจ้าบ่มีเม็ดเด้อค่ะ ตั้งจอหน่วยค่ะ หน่วยกะตะปุตีปิงามกระดอเด้อค่ะ มะนาวไร้เม็ดเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่เลยจ้าพี่น้องจ้า ลูกหนึ่งเกือบท่อกำปั้นพุ่นเด้อค่ะพี่น้องจ้า ป้าพี่พี่น้องๆไม่มีเมล็ด มีแต่ลูกค่ะ ดอกกำลังออกเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อย่าทิ้งกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าน้ำซอกเขาค่ะ เอามาหดต้นไม้ต้นไหลจ้าพี่น้องจ้า ค่ะ ลูกนี่ก็คือว่าใหญ่แล้วจ้า ใหญ่สุดแล้วค่ะ ลูกยังใหญ่มาหดต้นไม้ต้น